อ่า
เออชื่อทัพหลวงสองธรรมครับ
ไฟเราซ้อมมากี่วันครับ
สองอาทิตย์ครับ
อืมอันนี้มาแทนรู้ตัวกี่วัน
รู้เมื่อวาน
เมื่อวานแล้วเรามีรายการอยู่ไหม ยังไม่มีด้วยพอดีเขาโทรไปก็เลยก็โอเคก็มาเลยเนาะ
ครับ
แล้วตอนนี้เราอายุ
อายุสิบสามปีครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
ร้อยหกสิบครับ
น้ำหนักปล่อยๆเราตอนนี้
สี่สิบสองครับ
มวยสไตล์
ฝีมือครับ
อืมแล้วเราซ้อมอยู่ที่ไหน
ซ้อมอยู่ที่สอทองธรรมพระประแดง
อยู่ที่
สมุทรปราการพระประแดงเนี่ย
อ๋อพระประแดงนี่เองก็มีพี่เพื่อนๆพี่ๆในค่ายช่วยกันเนาะ
ใช่ครับ
แล้ววันนี้เรามาแทนด้วยรู้ตัววันเมื่อวานเลย
ใช่
รายการก็ยังไม่มี
ใช่ครับ
แล้วคิดว่าเป็นไงร่างกายตอนนี้
ก็พร้อม
พร้อมนะแล้ววันนี้เลยต้องมาเจอกับอรรถพลเล็กเคยต่อยเขาไหม
ไม่เคยครับ
และได้ได้ดูยังเขามวยแบบไหนสไตล์ไหน
ก็น่าจะเข่าครับ
อ่าวันนี้ต้องมาเจอเขาวางเกมวางแผนไงดี
ก็น่าจะดักศอกฝีมือเอาครับ
ก็ตามตามสไตล์เราเนาะมีอะไรค่อยแก้ไขวิธีแต่เร่งมากไม่ได้เดี๋ยวหมดก่อนนะ
ครับ ครับ
ล่าสุดเลยต่อยไว้ที่ไหนมา
ที่อ้อมน้อยครับ
วันนั้นต่อยกับใคร
ต่อยกับสิงห์มณีครับ
เป็นไงบ้าง
แพ้ ครับ
แพ้คะแนนเหรอ
แพ้น็อกครับ
ไปโดนอะไรอ่ะ
โดนหมัดครับ
อ๋อเลยหล่นเลยแต่วันนี้ต้องมาแจ้งเกิดดิ
ใช่
วันนั้นต่อยเวทกี่กิโล
สี่สิบครับ
สี่สิบวันนี้เลยต้องสี่สิบเท่าไหร่วันนี้ต่อยเท่าไหร่นะ
สามเก้า
สามเก้าบีบไหม
ไม่ครับ
เมื่อกี้ชั่งน้ำหนักแล้วเป็นไงบ้าง
สามผ่านครับสามแปดจุดเก้า
ออกมาผ่านเลยมาสบายๆเนาะ
ใช่
ร่างกายกี่เปอร์เซ็นต์ได้
ก็แปดสิบครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้พร้อมแจ้งเกิดไหม
พร้อม
เอาชนะนะ
ครับ
ได้คุมไหมหรือปล่อยเลย
ก็คุมมากครับ
อยู่กี่กิโลได้
อยู่ประมาณสองโลครับ
สองโลได้ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดเท่าไหร่ตอนนี้
สะประมาณ สิบ
สิบ
สี่
สิบสี่ไฟต์คนจังหวัด
สมุทรปราการครับ
เด็กสมุทรปราการเลยอ่ะฝากเชิญชวนแฟนคลับแล้วหน่อย
ฝากโซเชียร์ด้วยครับ
วันนี้เต็มที่แน่นอนถึงจะมาแทนรู้ตัวเมื่อวานเต็มที่แน่นอน
ครับ
อ่ะวันนี้ขอให้น้องโชคดีขอบคุณมากครับ
ครับ